สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับใน iPad ของผมนะครับ ซึ่งเป็น iPad iOS นะ ก็วันนี้ก็จะมาหาของใหม่ เอาจริงๆมัน1สัปดาห์แล้วแหละ แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตใหม่แล้วด้วยนะครับ ผมก็เลยต้องมารีบอัดนะครับ ก็จะเป็นกบตัวนี้ครับ ผมได้มาแล้วนะ มันก็จะมีที่ใหม่มาด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยว ใส่น้ำยา speed ลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่สถานที่ใหม่ครับ ตรงนั้นนะครับ ถามว่าทำไมไม่อัดบนคอมนะครับ ก็คือขี้เกียจนะครับ ขี้เกียจไปเปิดด้วยแหละ โอเคนี่ครับ ก็คือจะเป็นสถานที่ใหม่นะครับ เนี่ยก็จะมีของหล่นตกเต็มกระจายหมดเลยครับ สามารถขโมยเอาเข้าไปที่บ้านก็ได้ บอสมาเกิดอะไรตอนนี้ ไม่สว่างด้วย แป๊บนึง โอเค นะครับ ก็ นะครับ ก็จะเป็นครอบครัว กอบลินนะครับ หรือกอบลินหรือกอบอะไรไม่รู้ครับ กอบแก๊บครับ นี่ครับก็คือจะเป็นกบที่โดนย่างหรือทอดหรือเผาหรือทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ อยู่นะครับ ก็ให้เราไปคุยกับ leader ก่อนเลยครับ ก็คือ พอคุยเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องถามว่าคุณทำอะไรทำน้ำยาอะไรอยู่ เขาก็จะตอบกลับมาว่า ทำอาหารเย็นอยู่นะครับ เขาบอกว่าจะให้เราไปทำอาหารเย็นให้กับ ครอบครัวของเขานะครับ ซึ่ง การทำอาหารเนี่ยก็คือ จะต้องทำสติลหรือสตูหรือสัตว์อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจะอ่านว่าสติลแล้วกันนะครับ ต้องทำสติลหรือว่า ถ้วยซุปเนี่ยให้ทุกคนกินนะครับ มี กอบลินเด็ก กอบลินอ้วน หัวหน้ากอบลินนะครับ goblin leader vegan goblin นะครับ เป็นตัวที่ไม่กินเนื้อ midget ก็คือเป็นคนแคระนะครับ อันดับแรกครับคุยกับ กอบลินเด็กก่อนเลยนะครับ เขาก็จะบอกว่าอยากแขนยาวนะครับ ไม่รู้ว่าแขนยาวไหมครับ ก็ ให้ทำน้ำยานี้ลงไปนะครับใส่ นี่ครับลงไป นะครับ จากนั้นก็เอามาให้เขากินแค่นี้ก็ได้นะครับ ตัวต่อไปครับ leader นะครับ ก็คือเขาอยากกินอะไรเผ็ดๆนะครับ ก็จะต้องเอาระเบิดอันนี้มานะครับ ไม่ก็พริกอันนี้ก็ได้ ใส่รวมกันไปก็ได้ แล้วก็เสกออกมาแล้วก็เอาให้เขากินครับ Vegan Goblin นะครับ ไม่กินเนื้อตามชื่อเลยครับ เขากินถั่วนะครับ เพราะว่าในนี้ก็มีแค่ถั่วอย่างเดียวแหละที่ไม่ใช่เนื้อ แล้วผมก็เผลอกินไปเองเนี่ย มันเป็นแบบนี้ครับ เราได้ stew ถั่วไปแล้วนะ ถั่วไปแล้วนะครับ ก็ไปให้คนนี้ครับ รีบหน่อยนะครับ ก็ต่อไปนะครับ คนแคระ แคระเขาก็ต้องอยากตัวใหญ่นะครับ ก็ใส่อันนี้เข้าไปนะครับ หูยักษ์ แล้วก็จะได้สติวแบบนี้มานะครับ พอกินแล้วตัวเราก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวสุดท้าย เขาบอกว่าเขาอยากจะกินตัวของเรานะครับ มันจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่ให้ตัวเราเข้าไปในหม้อนะครับ ใส่ fairy เข้าไป ใส่นี่เข้าไป เอาขึ้นมา ขึ้นไปยืนบนหม้อแล้วก็กินนะครับ จากนั้นก็ เสกสติวออกมานะครับ แล้วก็ให้เขาครับแค่นี้ แล้วก็คุยกับ leader ครับ แค่นี้เขาก็จะให้นี่ครับกบมาให้แล้วนะครับ แค่นี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากครับ เรามาผสมกันเลยดีกว่า เดี๋ยว ที่ฟอกเด็กอ่ะ เอ้ย
Run, Puny things, run.
เอาแบบปกติกันดิ บอกกลายเป็นกบอ่ะเนี่ย อ๋อ ใช่ กลายเป็นกบ เออแต่ถ้าเดินมัน ไปตัดแขนออก น่าจะดีสุดนะ ถ้าเดินมันกลัวนะ แล้วถ้าเกิดใส่อันนี้เข้าไปอ่ะ ไม่มีอะไร ว่าขอลองดูก่อน มันจะเป็น นี่ครับ ก็คือกบแขนยาวที่แขนยาวเป็นแบบหัวด้วย เฮ้ย ถ้าเดินมันก็เท่กว่าเมื่อกี้เลยนะ เมื่อกี้แบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไป โอเค น้ำยานี้ก็ไม่รู้ว่าผ่านไหมนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ ต้องได้ ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ และนี่ก็คือ หมู <laughs> กบเลี้ยงหมู
Victory or die!
ดูดิ เดี๋ยวนี้สัตว์มันเลี้ยงสัตว์กันได้ด้วย
Run, puny things, run.
โอ้โห โลกยุคสมัยนี้นี่คือแบบ มันไม่ธรรมดาเลยนะ นี่เราลองแบบนี้ดู เผื่อจะกลายเป็นรถกบนะครับ อ้าว ตัวสีดำ อะไรวะเนี่ย โอ้โห แต่มันก็เท่นะ เหมือนโครงรถอะ
Run, puny things, run.
เคยเห็นปะ ที่มันเป็นแบบสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลเป็น
Victory or die!
ที่มันจะเป็นเหล็กอะ ลองนี่ดูใส่อะไรไปเพิ่ม
Run, puny things, run.
ลิลลี่แพด อะไรนะ ไอ้นั่นน่ะ ใบบัว ใบบัวหรือดอกบัวหรืออะไรก็ไม่รู้ นี่ไง ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มันน่าจะเป็นเพราะว่ารถแน่ๆเลยครับ มันถึงเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเอารถออกไปก่อน ไหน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  ไม่เห็นมีอะ เงียบครับ เกิดทิ้งไว้แต่หน้าตา ผมว่าใส่รถเข้าไปเพิ่มน่าจะดีกว่านะ เนี่ย เอาไหม ลองดี เนี่ย มันเป็นแบบนี้มันเท่กว่า แบบใช้รถมันเท่กว่า แต่ว่าดอกบัวใบบัวเนี่ยมันต้องอยู่ตรง
Run, puny things, run.
น้ำใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตรงน้ำดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ต้องลากเอาน้ำยาไปกินตรงน้ำด้วยครับ
Victory or die!
ลำบากเกิน ดำน้ำตกก็ไกลด้วย แล้วต้องผ่านบอสไปอีก
Run, puny things, run.
ดูเหมือนว่าเซิร์ฟนี้จะ มีคนเติมน้ำด้วยนะครับ
Victory or die!
ผมก็ขอเติมเหมือนกันแหละ นี่ครับ น้ำมาแล้ว กินตรงนี้เลยครับ ว้าว อ้าว จากดอกบัวที่ควรไปอยู่ข้างบนน้ำกลายเป็นตกน้ำเฉย มันน่าจะเป็นร่างของรถนะครับ จะลองแบบนี้ดิ เนี่ย เหล็กใช่ไหม ลองนี่ดู ต่อยกำแพงได้ ใช่ ต่อยกำแพงได้ ผมเดาไม่ผิดครับผม แต่ว่าไต่กำแพงได้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามันจะเป็นยังไง ผมก็จะลองใส่ แบบใส่กับรถไปดูดิ เผื่อจะเป็นรถไต่กำแพง คลิป ถึงไหมล่ะ คิดไม่ถึงไงสิ อ้าวเฮ้ย อ้าว วิญญาณหลุด แต่ยังขยับได้อยู่ครับ เหมือนแบบ ถ้าเกิดผมตกล่ะ ตกแล้วจะเป็นยังไง จะตายไหม เฮ้ย ไม่ได้ตาย แป๊บหนึ่งนะ
Victory
เดี๋ยวขอทำน้ำยาบินไปด้วยเลย เอาจริงๆ ไอ้บินแบบล่องหนผมก็มีสูตรอยู่นะครับ แต่ผมจะลองใช้สูตรนี้ดูดิ เผื่อมันจะได้ เดี๋ยว
Forward!
ต้องใส่นี้ก่อน แล้วก็
Victory
ใส่มันเข้าไป ลองดู เอ้าเฮ้ย ได้เฉย แต่ว่าไอ้สูตรอันนั้นของผมเนี่ย มันจะแบบไม่เห็นอะไรเลยอะไอ้สูตรอันนั้นมันล่องหนได้ดีกว่านะ แล้วก็ลอยได้เหมือนกัน
Run, puny things, run.
ดูดิ แต่ว่า Robux นี่ลอยมาเยอะอยู่ครับ เว้าว ว้าว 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 ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย
Victory
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนหุ่นยนต์ ทำไมมันเหมือน เหมือนจังเลย แต่ขาข้างนี้ไม่เท่ากัน เนี่ย ตรงเนี้ย โอเค ก็คลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ